ลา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 โอ้ทุกคนมาแล้วอย่างนั้นเหรอซินเจียอยู่อีซินนี้หัวใช้นะจ๊ะทุกคนสุขสันต์วันตรุษจีนขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆปังๆนะช่วงนี้เนี่ยช่วงเทศกาลตรุษจีนแล้ว แล้วพี่โพนี่เนี่ยก็ได้ข่าวมาว่าใน DRESS to IMPRESS แบบใน Roblox นะเขามีงานประกวดเดินแบบเทศกาลตรุษจีนกันด้วยนะโหพี่โพนี่เนี่ยอยากไปเดินมากๆเลยอะแต่ว่านะสงสัยเนี่ยคงต้องไปคนเดียวแล้วละมั้งเพราะว่าบุ๊บบิ๊บเนี่ยกำลังนอนหลับอยู่นะเอาล่ะถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปลุยกับพี่โพนี่กันดีกว่านะจ๊ะเอาล่ะทุกคนจ้าตอนนี้นะคะพี่โพนี่เนี่ยอยู่ในห้องรอนั่นเองนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยมาเลือกธีมกันดีกว่านะจ๊ะเป็น Chinese New Year กันเลยนะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่ารอบนี้ที่เราแข่งขันเนี่ยจะได้อันดับที่เท่าไหร่นะแต่ว่านะพี่โพนี่เนี่ยอยากถามเพื่อนๆมากเลยอะมีใครเคยเล่นเกมนี้กันบ้างจ๊ะ Roblox แล้วก็แบบนี้เลย DRESS to IMPRESS นะจ๊ะคอมเมนต์บอกพี่โพนี่กันหน่อยนะแล้วก็นะอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจพี่โพนี่หน่อยนะจ๊ะจะได้มีกำลังใจเนี่ยในการแต่งตัวแล้วก็ทำคลิปเรื่อยๆเลยนะให้เพื่อนๆเนี่ยมาสนุกกันนะจ๊ะ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะจะไปเปลี่ยนสีผิวกันก่อนเลยนะเอาเป็นแบบนี้กันเลยแล้วก็เราเนี่ยก็จะไปแต่งหน้ากันนะคะทุกคนนี่เขามีบอกว่าด้านขวาใช่ปะแต่ว่าพี่โพนี่เนี่ยมี palette ทางด้านซ้ายนะคะเดี๋ยวเราจะมาเลือกกันดีกว่านะ เอาเป็นประมาณนี้ละกันนะคะตาของอมวยแล้วก็คิ้วอมวยสีดำๆนะจ๊ะแล้วก็ปากนะอมวยเอาเป็นปากแบบไหนดีวะเอาเป็นแบบ ปากแดงเลยดีกว่าป้าเพราะว่าตรุษจีนนะคะทุกคนแล้วก็หน้าอมวยเนี่ยปกติอมวยจะขาวๆนะคะพี่โพนี่เนี่ยอยากได้เป็นขาวๆแบบนี้เลยแต่ว่านะเราจะแต่งออกมาเป็นอมวยหรือเปล่านะหรือว่าจะเป็นอาซิมกันนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะทุกคนเอาล่ะเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะนี่ตรุษจีนของเรานะคะหน้าได้แล้วแต่ว่านะผมยังไม่มีนะคะเพื่อนๆพี่โพนี่เนี่ยอยากได้ทรงผมคล้ายๆกับของตัวเองในเกม Avatar World นะจ๊ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านี่ไงเจอแล้วนะคะเอาเป็นแบบนี้ละกันแล้วก็อยากได้เนี่ยเป็นแบบว่าปอยผมเล็กน้อยนะคะเอาเป็นแบบนี้ละกันเนอะ โห สีแดงเลยนะคะมีความแบบโก้เก๋มากๆเลยนะจ๊ะเพื่อนๆนี่แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยมาเปลี่ยนสีเล็บกันดีกว่านะคะทุกคนเอาเป็นแบบนี้กันเลยแล้วก็เอาเป็นแบบว่าเงาๆหน่อยละกันเนอะโอเคเรียบร้อยนะสำหรับผมนะจ๊ะต่อไปเลยพี่โพนี่นะคะจะพาเพื่อนๆมาดูชุดตรุษจีนนะจ๊ะเขาเนี่ยแจกฟรีนะคะจนถึงวันที่1กุมภาพันธ์ปี 2025 นี้เท่านั้นนะจ๊ะนี่เขามีหลายชุดมากเลยเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยบอกโค้ดนะคะแปะเอาไว้เพื่อนๆละกันนะจ๊ะเขามีทั้งหมด3โค้ดเลยนะ เอาเป็นสีแดงอะไรดีอ่ะ อันนี้มันดูแบบแดงแป๊ดไปหรือเปล่าทุกคนพี่โพนี่อยากได้แบบ drop ลงมาก่อนนะเดี๋ยวเรามา save สีกันก่อนละกันนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็สีทองทองนะเอาเป็นทองไหนดีอ่ะอันนี้เหลืองไปนะจ๊ะนี่ประมาณนี้ได้หรือเปล่าน่าจะพอได้นะคะทุกคนเดี๋ยวพี่โพนี่ขอ save ไว้ก่อนละกันนะ เอาเป็นแบบนี้ละกันนะจ๊ะแล้วก็อีกอันนึงเลยนี่เป็นสีแบบทองๆนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็ต่อไปนะเราเนี่ยยังไม่มีรองเท้าเลยป้าเดี๋ยวมาเลือกรองเท้าก่อน เอาเป็นแบบรองเท้าแบบนี้เลยทุกคนเลิศๆนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพี่โพนี่ขอเปลี่ยนนะจ๊ะชืบชืบนะคะสีทองด้วยเลยนะชืบชืบนี่ได้แล้วนะคะแต่ว่านะมันยังขาดอะไรอยู่อีกเอ่ยพี่โพนี่ว่านะเดี๋ยวเราเนี่ยไปหาเครื่องประดับกันดีกว่านะคะทุกคนนี่เลยเอาเป็นสร้อยคอนะจ๊ะ เอาเป็นอะไหล่สีทองนะแล้วก็เป็นอัญมณีเนี่ยสีแดงๆไปเลยนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยต้องมีเป็นต่างหูด้วยนะเอาเป็นสีทองละกันนะจ๊ะนี่ทุกคนเห็นนะเปล่าอาจจะมองยังไม่ค่อยเห็นนะเฮ้ยมีกำไลด้วยทุกคนพี่โพนี่ขอเลือกกำไลทองก่อนเลยละกันนะจะได้แบบว่าเลิศๆไปเลยนะคะเพื่อนๆเอาอะไรอีกดีอะเฮ้ยเอาเป็นแบบว่าโบดีป้าตรุษจีนนะคะมีโบก็น่าจะเข้าป่ะเพื่อนๆเอ้ยได้อยู่นะแล้วก็ถัดไปเลยเฮ้ยอยากได้แบบเป็นแว่นนะคะทุกคนมีความแบบเหมือนอาหมวยป่ะทุกคนหรือว่าอาซิมกันแน่นะได้อยู่ได้อยู่นะจ๊ะเอาไปก่อนละกันนะเดี๋ยวเราเนี่ยมาหาของประดับตกแต่งเพิ่มดีกว่านะเฮ้ยมีโซ่นะคะที่แบบเอวของเราด้วยอะสุดยอดเลยไหนดูดิเฮ้ยมีแบบว่าเป็นดอกไม้นะคะทุกคนเดี๋ยวพี่โพนี่ขอลองเลือกสีก่อนนะ เป็นสีแดงทองแบบนี้ละกันเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่านะว่ามีอะไรเนี่ยให้เราแต่งตัวกันบ้างว้าวมีแบบว่าเป็นขนแบบนี้เลยทุกคนเฮ้ยดูแบบไฮโซโก้เก๋นะคะเพื่อนๆพี่โพนี่เลือกเป็นแบบนี้ละกันนะเอาสีแดงดีไหมได้อยู่ได้อยู่ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวมาดูตรงนี้สิเฮ้ยเขามีกระโปรงด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โพนี่ขอลองเลือกก่อนนะชึบโอ้โหมีความแบบอลังการนะคะทุกคนเฮ้ยมีตรงนี้ด้วยอย่างนั้นหรอเฮ้ยดูดิมีแบบว่าเป็นโซ่นะคะเพื่อนๆเอาเป็นแบบนี้แล้วกันเดี๋ยวขอเปลี่ยนสีแป๊บชึบนะคะเป็นสีแบบทองๆเลยนะจ๊ะแล้วก็มีเป็นอัญมณีสีแดงๆด้วยเฮ้ยเลิศนะคะแล้วก็มีเป็นหมวกด้วยนะคะทุกคนพี่โพนี่ขอเลือกสีก่อนนะ เอาเป็นสีแดงๆแบบนี้แล้วก็ มันมีแบบว่าเป็นเครื่องประดับนะคะสีออกทองๆนะคะโผล่ออกมาพี่โพนี่จะเลือกเป็นแบบนี้ละกันนะจ๊ะเอาอะไรอีกดีอ่ะเฮ้ยเอาเป็นพัดดีป้าเพราะว่าตรุษจีนนะคะนี่น่าจะได้อยู่นะเป็นพัดสีแดงเลยทุกคนแล้วพี่โพนี่จะเลือกเป็นฟอยล์นะคะมันจะได้แบบมีความเงาเงานะคะสวยงามกันเลย เลือกกันไปเลยสีแดงทองนะคะเรามาแบบว่าในธีมแบบนี้นะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวขอแบบว่าเป็นกระโปรงระบายระบายด้วยก็น่าจะดีเหมือนกันนะคะทุกคนนี่เป็นแบบนี้เลยนะแต่ว่าขอเปลี่ยนสีแป๊บนะคะเพื่อนเฮ้ยสวยงามป่ะทุกคนได้อยู่ป่ะได้อยู่นะคะไหนขอมาดูแถวนี้ซิเหมือนว่ามันจะมีเป็นต่างหูนะคะโอ้อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะทุกคนเอาเป็นประมาณนี้ละกันนะคะเพื่อนๆแล้วก็ปรับสีก่อนปรับสีก่อนเฮ้ยได้อยู่ป่ะทุกคนได้อยู่นะมองเห็นกันไหม โอเคเอาเป็นประมาณนี้ละกันนะจ๊ะเพื่อนๆมันมีท่าโพสท่าไหนบ้างนะที่มันจะเหมาะกับชุดของเรานะคะทุกคนไหนดูซิอ่ะแวบเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะท่านี้ไม่ได้นะคะมาไม่ตรุษจีนนะคะเอาล่ะดูเหมือนว่าจะถึงเวลานะคะในการโหวตแล้วมาค่ะที่คนแรกเลยโห ชุดของเธอคนนี้นะคะ มีความแบบเหลือบลายงูนะจ๊ะแต่ว่าก็มีสีแดงนะคะ มีความตรุษจีนนะ แต่ว่าเครื่องประดับยังไม่มีนะคะทุกคนแล้วก็ลายเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เท่าไหร่นะ พี่โพนี่เนี่ยจะให้ไป3ดาวละกันนะจ๊ะถัดมาเลยทุกคน oh my god โอ้โหคนนี้ปังมากทุกคนโอ้โห คือแบบดูเลิศอะดูเป็นแบบเหมือนเจ้าของโรงชาอะไรแบบนี้ป้าดูรวยโหถือกระเป๋าด้วยแล้วคือกำไลเนี่ยมีความแบบเป็นงูเลื้อยนะคะโอ้ยสวยมากทุกคนมีเป็นพลุด้วยอะเอามาจากไหนอะพี่โพนี่อยากรู้มากเลยนะนี่ให้ไปเลย5ดาวนะจ๊ะคนถัดมาทุกคนเฮ้ยมีความคล้ายๆเรานะแต่อาจจะไม่ได้คล้ายขนาดนั้นนะคะทุกคนคนนี้เนี่ยเขามีแบบว่ามีงูอยู่บนหัวด้วยเพื่อนๆแต่ว่านะสีอาจจะยังไม่ค่อยเข้าคนนี้พี่โพนี่จะให้4ดาวละกันนะคะเอาไปเลยนะจ๊ะสีอาจจะแบบว่ายังไม่ได้ทองเท่าไหร่นะเอาไปเลย4ดาวนะมาที่คนถัดไปเพื่อนๆโอ้โหคนนี้แบบว่าเหมือนเป็นคุณนางคุณนายอะไรแบบนี้นะจ๊ะคนนี้ก็สวยนะแต่ว่าบนผมเนี่ยอาจจะยังขาดเครื่องประดับอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าเอ่ยให้กี่คะแนนดี4ดาวละกันนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็สวยอยู่นะจ๊ะเอาไปเลยค่ะ แล้วก็คนถัดมานะคะว้าวคนนี้มีพลุอีกแล้วอยากจะให้คะแนนจังเลยนะจ๊ะพี่โพนี่ก็ไม่รู้ว่าเอามาจากไหนนะแต่ว่าคนนี้เนี่ยเหมือนจะยังขาดเครื่องประดับอยู่นะคะเอาไป3ดาวแล้วกันเพราะว่าอาจจะแบบว่าแดงทองยังไม่ได้เข้ามากขนาดนั้นนะคะแล้วก็ทรงผมเนี่ยอาจจะยังดูไม่ได้เป็นอมวยมากนะคะอาจจะลืมเปลี่ยนสีเนอะอ้าวแล้วก็มาถึงเรานะคะนี่เลยก็คือเรานั่นเองนะคะเพื่อนๆเฮ้ยไหนเขาดูโอ้โหโอ้ my god นี่คือพี่โพนี่กดผิดนะคะเอาไม่ได้สิดูสิโอ้โหแต่งตัวมาจะสวยแต่ดูทำท่าสิคะเอ้ยท่านี้ได้อยู่ค่ะท่านี้ค่ะเอาท่านี้ค่ะเดินปกติค่ะอ่ะบ๊ายบายค่ะ <laughs> คือแบบว่าแต่งตัวมาซะสวยนะคะแต่ว่าโพสท่าตลกซะอย่างนั้นโอ้ my god นี่คือตรุษจีนของเธอใช่ไหมคะคือแบบว่ามาในธีมแบบเป็นคุณผีนะคะโอ้โหเลิศมากเลยทุกคนพี่โพนี่ให้ไปเลย5ดาวนะคะอาจจะบอกว่าเป็นผีวิญญาณในช่วงเทศกาลตรุษจีนอย่างนั้นหรอแต่ว่าให้คะแนนความคิดสร้างสรรค์ละกันนะคะทุกคนคือแบบว่าเขามีความพยายามในการแต่งมากๆนะจ๊ะให้มันสวยนะแล้วก็ถัดมาโอ้โหนี่คือตรุษจีนที่แบบว่าเราจะไปงานกลางคืนอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าคุณผู้หญิงอาจจะลืมใส่เครื่องประดับนะคะงั้นให้ไปก่อนเลย3ดาวละกันนะจ๊ะ โอเคตรุษจีนของคุณผู้หญิงคนนี้นะเอาล่ะแล้วก็มาถึงในส่วนของคนถัดไปนะคะคนนี้แบบว่า มีความสวยไม่เหมือนใครนะคะมาในธีมแบบสีขาวดำนะคะแล้วก็ผมแดงรองเท้าแดงนะคะเอ้ยอันนี้ก็เลิศนะคะทุกคนพี่โพนี่ก็ชอบนะอยากจะให้แบบว่า5ดาวนะคะเพราะว่ามีความคิดสร้างสรรค์มากเลยค่ะดูดิ เขาแบบว่าปรับสีไม่เหมือนคนอื่นเลยนะเป็นแบบว่าธีมตรุษจีนเนี่ยที่เป็นสีขาวดำนะคะทุกคนเก๋เหมือนกันเฮ้ยนี่คือเราอย่างนั้นเหรอคะโอ้โหปรบมือค่ะทุกคนพี่โพนี่ได้ที่2นะคะโหดูสิคือแบบว่าคนแรกนะคะเขาเหมาะสมมากเลยที่จะได้ที่1นะคะแล้วดูสภาพเราสิคะพี่โพนี่ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
Pohnyz ทำอะไรอยู่อะ
เฮ้ยเสียงบูบิมมาจากไหนอ่ะ
บูบิบตื่นนอนแล้วโพนี่แอบมาประกวดคนเดียวอย่างนั้นเหรอบูบิบเห็นนะ
เฮ้ยบูบิมรู้ได้ไงว่าโพนี่แอบมา
เออบูบี้ปลีตามมองหนอ pohnyz ไปทางไหนอ่ะบูบี้ก็เลยแอบไปดูนะฮะ
โอ้โห แบบนี้นี่เองนะจ๊ะบุ๊บบิ๊บเอาล่ะ เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อในรอบที่ 2 กันดีกว่านะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจพี่โพนี่หน่อยนะ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกด้วยว่าชอบชุดแรกของพี่โพนี่มากกว่ากัน หรือว่าชอบชุดที่ 2 นะจ๊ะ เอาล่ะ ตอนนี้พร้อมแล้ว let's go กันบุ๊บบิ๊บ
โอเคครับผม
ก่อนอื่นเลยนะโพนี่ก็จะทำแบบเดิมเลย นี่ เปลี่ยนสีนะจ๊ะเป็นสีขาวเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาเลือกหน้าดีกว่านะ รอบที่เรานะคะ เราเนี่ยเลือกหน้าดูเป็นผู้ใหญ่มากๆนะจ๊ะรอบนี้เนี่ยพี่โพนี่จะเลือกหน้าเป็นแบบเด็กๆหน่อยนะ แล้วก็อยากได้ทรงผมเนี่ยมีความแบบว่าเด็กๆอะเอาเป็นทรงผมไหนดีนะไหนมาดูซิเฮ้ยทรงผมนี้ก็ดูดีเหมือนกันนะจ๊ะบุ๊บบิ๊บดูสิ
เออดูดีมากๆเลยอ่ะมีมัดจุกหรือเปล่าวะ
เดี๋ยวขอดูก่อนบุ๊บบิ๊บนี่ไงเจอแล้วนะจ๊ะ แล้วก็เราจะต้องเปลี่ยนสีด้วยนะจ๊ะ เปลี่ยนสี2 step เลยวิมีเปียด้วยอย่างนั้นเหรอโห สวยน่ารักนะ อยากได้เป็นผมยาวด้วยนะจ๊ะนี่ เอาเป็นแบบนี้เลยดีกว่านะโห มีความหวานแหววนะคะเพื่อนๆมา เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะจ๊ะเรามาเลือกที่ชุดกันเลยนะ รอบที่แล้วนะคะ เราใช้ชุดนี้ไปแล้วรอบนี้พี่โพนี่เนี่ยจะมาลองเป็นชุดนี้แทนละกันนะคะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนสีกันเลยดีกว่านะ เอาเป็นสีทองแบบนี้กันเลยนะจ๊ะชแวบชแวบนะคะ เราใช้โทนสีเนี่ยเป็นแบบสีแดงแล้วก็สีทองกันเลยนะ แล้วก็ถัดไปเลยนะคะดูเหมือนว่าเรากำลังใส่ชุดซ้อนกันอยู่นะคะ เอาออกก่อน นี่เดี๋ยวพี่โพนี่นะ คิดว่าเราเนี่ยจะเอามาเป็นถุงมืออันนี้ดีกว่านะจ๊ะแจกฟรีนะ แล้วก็กดไปเลยเปลี่ยนสีก่อนนะชแวบชแวบนะจ๊ะได้แล้วนะ แล้วก็ขอ pattern แบบนี้ละกันนะจ๊ะโอเค เอาอะไรต่อดีนะบุ๊บบิ๊บ
บูบิวคิดว่านะ pohnyz เอาอะไรมาติดหัวดีไหมอ่ะ
อะไรติดหัวอย่างนั้นหรอวิเป็นงูดีไหมอะบุ๊บบิ๊บ
เออดีเหมือนกันนะเป็นสาวงูเลยอ่ะปีศาจงูหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยจริงด้วยนะจ๊ะบุ๊บบิ๊บดูเหมือนกับว่าจะเป็นตรุษจีนแบบปีศาจงูนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพี่โพนี่เอาของมาประดับที่หน้าก่อนแล้วกันนะ เอาเป็นแบบนี้เลยทุกคนมีความแบบสวยงามกันนะจ๊ะเปลี่ยนสีด้วยเป็นสีทองให้หมดไปเลยนะ แบบนี้แล้วยังไม่พอพี่โพนี่คิดว่าเราเนี่ยไปหยิบดอกไม้มาถือกันดีกว่านะคะ นี่สวยๆงามๆนะคะ แล้วก็เปลี่ยนการถือสักหน่อยเอาเป็นแบบนี้เลย มีความแบบว่าหวานแหววอะไรแบบนี้นะจ๊ะเอ้ยชึบๆนะคะกดผิดกดผิดนะ เดี๋ยวมาเปลี่ยนเป็นฟอยล์ดีกว่านะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็อันนี้เลย นี่มีความแบบดอกกุหลาบสีแบบเงาๆแวบๆเลยนะคะ สวยงามกันเลยนะจ๊ะแล้วก็อันนี้โหมีแบบว่าให้เปลี่ยนสีเยอะมากเลยทุกคนพี่โพนี่ยังเปลี่ยนไม่หมดเลยนะจ๊ะน่าจะเสร็จหมดแล้วล่ะนะ แล้วก็ถัดไปนะคะ ในเมื่อตรุษจีนนะพี่โพนี่คิดว่าอยากได้เนี่ยเป็นพัดอีกแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเรานึกอะไรไม่ออกนะคะ เราก็มาถือพัดนะคะ ง่ายๆเลยส สบายๆนะจ๊ะแล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีแดงด้วยนะคะแล้วก็สีทองกันเลยอะชแวบชแวบนะคะเรียบร้อยแล้วเอดูเหมือนว่าจะยังขาดอะไรอยู่อีกหรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูตรงนี้สิเราเนี่ยยังไม่ได้เอาเป็นพวกต่างหูนะคะมาประดับกันเลยอ่ะเดี๋ยวเอามาประดับกันก่อนนะจ๊ะนี่เป็นสีทองกันเลยนะคะเห็นนะเปล่านี้สวยงามสวยงามอ่ะทุกคนแล้วก็นะเดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในดีกว่านะคะว่าข้างในนี้เนี่ยเราสามารถเอาต่างหูนี้มาประดับแล้วมันจะสวยขึ้นหรือเปล่านะว้าวก็ดูสวยขึ้นนะคะทุกคนต่างหูนี้คือแบบว่าพี่โพนี่คิดว่าเข้ามากๆนะ เอาไปเลยสีแดงกับสีทองนะจ๊ะโหเลิศนะ
Pohnyz ไม่ใส่รองเท้าเหรอ
โพนี่ไม่อยากใส่นะดูสีมองไปแล้วคือโอ้โหมองไปเห็นนะตรงเอวเลยค่ะคือแบบเราไม่มีกกนนะจ๊ะบุ๊บปิ๊บ
ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันบุ๊บปิ๊บมันเป็นที่ชุดนะจ๊ะแต่ว่าเฮ้ยชุดนี้เราก็ดูสวยเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวพี่โพนี่ว่านะคะทุกคนพี่โพนี่อยากมาหาท่ากันก่อนนะเอ้ยท่าอะไรดีอ่ะเอ้ยอันนี้แบลๆนะคะอะชืบนะคะยกเอวยกหน้าเล็กน้อยนะคะไม่ใช่ท่านี้นะเดี๋ยวดูท่านี้เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะทำไมถึงทำท่านี้คะคือว่าฉันแอนสะพานโค้งด้วยค่ะคือแบบว่าคุณผู้หญิงคนนี้งงนะคะงงว่าคุณมาทำอะไรตรงนี้คะตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวดูสิโอ้โห คือแบบว่าแต่งตัวมาสวยๆนะคะ
โอ้ my god โอ้โหหน้าฉันจมดินไปแล้วโพนี่ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะเป็นกุลสตรี
หน่อยโอเคจ้ะบูบีมโหรอบนี้นะคะพี่โพนี่เนี่ยจะแต่งเป็นแบบว่าคุณหนูน้อยๆนะคะเป็นหนูน้อยแสนน่ารักนะคะนี่มีแบบถักเปียด้วยนะแต่ว่ารอบแรกเนี่ยอาจจะเป็นแนวแบบอุ๊ยคุณหญิงคุณนายนะคะดูเป็นอาซิมนิดนึงนะคะอันนี้ดูเป็นอมวยนะจ๊ะแล้วก็เป็นปีศาจงูด้วยทุกคนเพราะว่าเราเนี่ยมีงูอยู่บนหัวนั่นเองนะคะเพื่อนๆเอาล่ะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยมารอดูดีกว่านะคะว่าพอออกมาประกวดแล้วเราจะได้ที่เท่าไหร่กันนะจ๊ะ มาอีกแล้วอ่ะคนนี้โหมีไฟตรุษจีนด้วยนะจ๊ะเป็นไฟแบบฉลองปีใหม่ปะสวยนะคะแต่ว่าโบทำไมโบมันถึงเป็นสีชมพูคะเนี่ยให้3ดาวนะคะเพราะว่าของประดับอาจจะแปลกๆนิดนึงนะคะทุกคนอาจจะแบบไม่ได้ตรุษจีนมากนะอาจจะมีความ คริสต์มาสหรือเปล่าเอ่ยไม่แน่ใจนะคะทุกคนบุ๊บบิ๊บจ้าช่วยให้คะแนนหน่อยได้ไหมอะ
ได้ค่ะว้าวคนนี้เนี่ยเอาไปเลย5ดาวนะเพราะว่ามีความเข้าเซตสุดๆเลยอะ
จริงด้วยบูวีคนนี้ก็ว่าอย่างนั้นนะคนนี้คือแบบว่ามีการถือกระเป๋าหรูหราด้วยนะจ๊ะเข้ากับชุดของเขามากๆเลยเป็นแบบสีขาวแดงนะคะทุกคนอันนี้พี่พลดีให้ไปเลย5ดาวนะจ๊ะเพราะว่าสวยมากแล้วก็ถัดมาเลยค่ะทุกคนโอ้โหคนนี้นะคะถึงแม้ว่าจะมีผิวเข้มนะคะอาจจะไม่ได้เป็นอมวยนะแต่ว่าเขาเนี่ยมีความเป็นแบบผู้ดีอีกแบบนึงนะคะมีความแบบฝรั่งฝรั่งปะใส่กระโปรงยาวๆนะคะคนนี้ก็ดูสวยอีกแบบนะพี่พลนี้ให้ไปเลย5ดาวนะคะเครื่องประดับเนี่ยก็ดูเข้ากับชุดเหมือนกันนะจ๊ะ แล้วก็ถัดมาเลยค่ะโอ้โหใครกันเนี่ยทำไมถึงสวยงามขนาดนี้ปุ๊บปี๊บดูสิ
ใครที่ไหนเนี่ยเหมือนนางฟ้าเลยอะ
นางฟ้าตกสวรรค์แล้วจะอารมณ์ตุบเลยนะจ๊ะท่าดีๆเราไม่ใช้ค่ะเราใช้ท่าแปลกประหลาดนะคะฟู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 แบบนี้นะคะ
พอนี่ประกวดทั้งทีเนี่ยเดินให้มันดีๆได้ไหมเนี่ยยืนแบบแต่ละทีเนี่ยโอ้โหเละเทะทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
โอ้ก็แบบว่าอยากเก๋ไม่เหมือนใครนี่นาคนอื่นเขาโพสท่าสวยๆนะเราก็โพสท่าตลกเนี่ยจะเป็นอะไรไปจ๊ะ
Pohnyz โหวตให้คะแนนได้แล้ว
คนนี้นะจ๊ะพี่โพนี่คิดว่าคนนี้อาจจะยังไม่ตรงธีมเท่าไหร่นะงั้นให้คะแนนไปเลยนะคะ3คะแนนก่อนละกันนะถัดมานะคะทุกคนโอ้โหคนนี้มีความสวยงามนะจ๊ะเป็นแบบตรุษจีนในโทนสีดำทองแล้วก็แดงนะคะเพื่อนๆแล้วก็เขามีอัญมณีใส่ด้วยนะคะแต่ว่าพี่โพนี่คิดว่าอาจจะยังไม่ได้เข้าเท่าไหร่นะคะทุกคนงั้นให้ไป4ดาวแล้วกันนะจ๊ะในความแบบว่าใส่ชุดตรุษจีนละกันนะจ๊ะอะไรแบบนี้นะเอาล่ะบูบีฟเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าสิโอ้ my god เดี๋ยวนะ ทำไมเราไม่ได้ที่1อย่างนั้นหรอบูบีฟ
สงสัย Pohnyz ทำท่าตลกไปหน่อยนะคนดูเขาก็เลยไม่กดคะแนนให้ยังไงล่ะ
โอ้โพนี่ได้ที่4บูบีฟโอ้โหเกือบไปแล้วนะเนี่ยอีกคะแนนเดียวเองโพนี่เนี่ยจะได้ที่3แล้วอะน่าเสียดายนะบูบีฟ
ไม่เป็นไรหรอกแค่นี้ก็สวยมากแล้วอะ
โอ้ขอบใจนะจ๊ะบูบีฟเดี๋ยวเราเดินเล่นข้างนอกดีกว่านะจ๊ะโหบรรยากาศตรุษจีนเหรอเนี่ยทำไมโหหิมะตกนะแต่ว่ามันก็ดูเข้ากับชุดเราอยู่หรือเปล่าอะบูบีฟ
เข้ามากๆเลยอะดูสิโหชุดแบบนี้เนี่ยกันหนาวได้ดีฝุดๆเลยนะเนี่ย
เอาล่ะค่ะทุกคนก็เป็นยังไงบ้างเอ่ยสำหรับชุดธีมตรุษจีนนะคะในสไตล์แบบของพี่โพนี่แล้วก็เพื่อนๆทั้งหลายที่มาประกวดกันนะคะเพื่อนๆเนี่ยชอบสไตล์แบบที่1หรือว่าแบบที่2มากกว่ากันนะก็ลองคอมเมนต์บอกพี่โพนี่กันหน่อยนะจ๊ะคลิปนี้นะคะพี่โพนี่กับบูบิฟต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะไว้เจอใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ